สวัสดีค่ะ ตอนเช้า สายๆหน่อยนึง พอดีเมื่อคืนก็เห็นฝนตก เมื่อวานก็ตก มาดูน้ำที่สระก็เพิ่มขึ้น อันนี้คือสระบริเวณหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน ทำที่นั่งเล่น นั่งจัดงานได้ตรงนี้แหละค่ะ ที่ ผู้บรรยายผู้ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ลื่นหกล้มอ่ะ ขาหักใส่เฝือกอยู่ตอนเนี้ย <laughs> ค่ะ ไม่ระวังไม่ได้เลยเราอายุมากแล้ว นึกว่าตัวเองเดินคล่องแคล่วนึกว่าตัวเองยังหนุ่มอยู่นะสิ ฝั่งที่มองเห็นเป็นด้านทิศตะวัน ตกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น บริเวณจอดรถ รถเข้ามา จากประตูหน้าบ้านที่มองเห็นเข้ามา บริเวณบ้านทั้งหมดมี7ไร่นะคะ ก็จะมี ทำ บ้านพักหลังเล็กๆ เป็นบ้านสวน อยากอยู่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ตอนบั้นปลายชีวิต ที่ไม่วุ่นวายไม่ ยุ่ง ยากกับคน อื่นหมายถึงคนอื่นก็คือคนทำงานลูกน้อง เราเคยทำงานเป็น มีลูกน้องเป็น30คนอย่างเงี้ยเราเบื่อปัญหา พอเราอายุมากแล้วเราก็มีความคิดที่แบบ อยากอยู่อย่างเงียบสงบ สะพานตรงนี้ก็เป็นทำยื่นลงไปที่สระ เหมือนกันกับด้านหลัง เพื่อไว้ นั่งเล่นชิลๆมีโครงการจะทำต่ออีกค่ะต้องทำสะพานยื่นออกไปตรงกลางสระน้ำอาจจะทำเป็น ที่นั่งหลังเป็นหลังเล็กๆเนี่ย โครงการอีกมากมายมีคลองฝั่งนี้ที่ขุดคลองก็จะทำเป็น บ้านเป็นกระต๊อบ ไม่ได้ทำรีสอร์ทนะคะ ใครๆก็บอก ทำรีสอร์ทสิ คืออยากอยู่เงียบๆค่ะจุดประสงค์ที่มาอยู่บ้านสวน ก็คือเงียบๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ